สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอฟซีผู้ติดตามบ่าวน้อยเบิดทุกคน มาพี่น้องมากินข้าวเช้ามื้อนี้บรรยากาศ เห็นทิวทัศน์ได้ครับมื้อนี้ <laughs> คู่มื้อมีแต่มืดตื้อๆ นะครับ สำหรับมื้อนี้เห็นบรรยากาศทางนอกนะครับ บ่ได้กินแซ่บกินนัวแล้ว เอาบรรยากาศพร้อมนะครับผม มื้อนี้เมนูก็ได้พูนนะครับ วันหยุดครับ มื้อนี้มีเวลาไปใส่กุ้ง กับแกล้มด้วยผักกะเดา ขมๆ บักแตง มาพี่น้องมา บ่หลายยายห่าง สวยแล้ว เคยกินข้าวแต่เช้า มื้อนี้หิว หิว ว้า กว่าสิได้กิน มื้อนี้สวยเลยนะครับ วันหยุด ก้อยกุ้งแซ่บๆ พี่น้อง มา มา ยับเข้ามาบาดนี้ ตอดเข้ามา ผู้เฮือนปูกระเบื้องก็ตอดได้ครับ ผู้เฮือนไม้ตอดบ่ได้ครับ เสี้ยนสิตำก้น <laughs> สุดยอดครับบาดเทื่อ <laughs> ทั้งหมาทั้งไก่หยอกกันพี่น้องข้างหลัง มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว เสียงบรรยากาศกลางเว็นก็สิประมาณนี้นะครับ ไก่น้อยก็สิแซวแหน่จักหน่อย คือนี่หม้อที่นี่